แบบนี้
ไม่ได้ไง
ก็
ตัวเขามีปืนเนี่ยก็ไม่ยิงเอาไว้ตะกรวดเดียว
ทั้งไข่ไอ้แน่นๆหน่อย
ไหนก็ใส่เม็ดกระดุมเม็ดไหนก่อนนะลูก
ที่ที่โรงเรียนไปก็ใส่กระดุมเป็นนะ
เหรอ เป็นไหม ใส่เม็ดแรกยังไงอ่ะอันนั้นเม็ด
แต่เม็ดแรกอันนี้
ช่วยหน่อย
อันนั้นเม็ดสุดท้ายเปล่า
เฮ้ยอันนี้เป็นเม็ด
หึ
แรก
แกะได้ยังใส่ได้ยังครับ
อืมเอาแบบนี้
นี่คิวบิกต้องทำอย่างนี้ อ่ะ
ไม่ได้
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยให้เขาทำปล่อยให้เขาทำ
อ่ะไปอยู่กับป้านั่นแหละไอ้ป้าน้อยล้างจานลูกช่วยเหลือตัวเองแล้วลูกป้าโชว์อ่ะป้า
แบบนี้
เป็นรูปเนี่ย
เบื่อไหม
เออ เออป๊าป๊ารอดูอยู่เอาเมื่อไหร่จะทำเสร็จอ่ะหึ
ต้องใช้เวลานาน
<laughs> นานขนาดไหน
แล้วหน้าตา
ขนาดนี้
สายตาไม่ดีเหรอเราอ่ะ
ใส่
เอาไปหาดูเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวไว้เจอ
อาจจะไม่ดี
<laughs> สายตาไม่ดี เป็นอะไรอ่ะ สายตาเป็นอะไรอ่ะ
กวนมาก
เล็งให้ตรงๆดิ
โอ้ย
ฮะ
หรือว่าอย่าให้น้อยใจก่อนนะ